Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาด้วยการยางรั่ว นี่ก็เปลี่ยนเป็นยาง tubeless นะครับ tubeless ใส่เป็นยางในมาแล้ว ไม่รู้เหยียบอะไรเส้นเล็กๆลวดเล็กมาก แปลงเป็นใส่ยางในครับเนี่ย เรียบร้อยแผลเรียบเหมือนเดิม ประกอบเข้านะครับก็ต้องสำรวจเศษลวดเล็กน้อย นี่ออกไปหมดเหมือนเดิมเช่นเคย นี่ครับปะเสร็จแล้วก็ต้องหา อะไรดึงลวดพวกนี้ออกให้หมดลูบดูให้ทั่วนะครับเนี่ย บาดมือเนี่ยเหมือนมีดโกนเลยพวกนี้ลูบลูบดีๆนะครับเนี่ย ได้เลือดแน่นอน เนี่ยครับเล็กกว่าเส้นผมอีก ไม่รู้ลวดอะไรใครรู้บอกหน่อย อ่ะปะเสร็จแล้วประกอบลงไป อีแปลงเป็นยางในเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงมาจากที่อื่นแล้วก็มาปะ นี่นะครับส่วนมากก็จะเหยียบลงเลยนะครับเนี่ย มันก็ไม่เสียขอบไม่เสียหายนิ่มนะครับ ปล่อยลมออกให้หมด นะครับเหยียบเหยียบไล่ๆนะครับก็เข้าเลย เนี่ยทางพุทธ นี่น้ำยาเรา หยิบช่วยไปเลย ยางจะได้ขึ้นขอบสวยๆใส่นิดใส่หน่อย เติมลม ขัดดุมล้อแล้วก็เป่าให้ดีเลยนะครับเนี่ย ก็ขัดหน้าผ้าเบรกแล้วก็เป่านี่นะครับเนี่ย โอ้ฝุ่นกระจายเลย ตามด้วยโซเน็กนิดหน่อย ให้ดูหน้าผ้าเบรกนะครับ ลงมือลิง เอาแขนนิดหน่อย นะครับไอ้ฝุ่นพวกนี้สูดเข้าไปอันตรายนะครับเนี่ย ประกอบน็อตสเตย์ล้อลงไปเรียบร้อยประกอบท่อ เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย โอเคเงียบ ไม่รั่ว ได้ เรียบร้อย โอ้สวยงามแล้ว